สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดแพ็ค Epic Inter Milan ค่ะ งบ 3,700 ทอง เจนเปิดไปแล้วนะคะ 2 ครั้ง แต่ว่าจะลืมกดบันทึกวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ กดเลยค่ะ ป๊าบ มาค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อิตาลี 5 ดาว มีลุ้นค่ะ โอ้ย ข้ามเลยนะคะ ป๊าบ นี่ กดเลยค่ะ มา ยังไง ปึ๊บ ลีกอิตาลี 5 ดาวนะคะ ก็ยังนะคะ ข้ามค่ะ ข้าม ปึ๊บ รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ ป๊าบ อิตาลี 3 ดาวนะคะ ข้ามให้ไวเลยค่ะทุกคน หมับ มามา มามา มาแล้วออกมากดแล้วนะคะ กดเลย มาดูซิว่ารอบนี้ ลุ้นนะคะ อิตาลี 4 ดาวค่ะ ปั๊บ ยังไง มา 5 ดาวให้ได้ลุ้นหน่อยค่ะ ปึ๊บ อิตาลี 3 ดาว โอ้โห จะ 5 ดาวก็ไม่ 5 ดาว มา ยังไงรอบนี้ ลีกอิตาลี4ดาวนะคะ สงสัยเจนเปิดเร็วไปนะคะต้องเปิดแบบ ใจเย็นๆแล้วนะคะ เข้าไปดูบ้าง ป๊าบ ไปค่ะรอบนี้ กดเลย มา ตรึงอิตาลี โอ้ เฮ้ย3ดาว ปึ๊บ วัดดวงนะคะวัดดวง ปล่อยแล้ว ยังไง ปึ๊บอิตาลี4ดาว โอ้ย มาถ้ารอบนี้ยังไม่มานะคะหรือจะให้น้องแมวมาช่วยกดนะคะ เปลี่ยนมือบ้างค่ะอะ ยังไง ปึ๊บอิตาลี โอ้ย เห็น3ดาวแล้วปวดใจนะคะ มาเดี๋ยวเจนไปเอาน้องแมวมาช่วยเปิดนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเจนให้น้องยูซี่ช่วยเปิดนะคะเปลี่ยนเป็นมือน้องแมวบ้าง อะ น้องยูซี่โอ้ย กดให้มันถูกสิคะ อุ้งเท้าอุ้งเท้าเอาอุ้งเท้ามากด อ่ะฉันกดเอง ยังไง มายูซี่ยูซี่ช่วยแม่ลุ้นหน่อย เร็วยูซี่ ปึ๊บ อิตาลีโอ้ my god 3ดาว ข้ามมาข้าม ยูซี่ขออีกครั้งหนึ่ง น้องแมวไปแล้วนะคะ วันนี้น้องแมวไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะคะทุกคน อ่ะ อ้าว ไม่มาให้รู้ไป ค่ะอิตาลี โอ้3ดาว เป็นอะไรกับ3ดาวคะเนี่ย นี่เข้าไปส่อง เผื่อจะ5ดาวนะคะรอบต่อไป โอมจงมาจงมา จงมา ป้าบ ป้าบ มาไหม ดวงรอบนี้มาไหม พอมพาม อิตาลี ปึ้งโอ้3ดาวอีกแล้ว ไม่ กดให้ระบบรวนเลยนะคะ แชงอิตาลี โอ้ย4ดาว รัวๆค่ะรัวๆ อิตาลี4ดาวโอ้โห เมื่อกี้3ดาวติดรอบนี้4ดาวติดโอ้ สักทีนะคะสักที อย่าให้เรียกนานนะคะ ยังไง อิตาลี ป้าบโอ้ย3ดาวไม่น่าพูดถึงเลยค่ะ กลับมา3ดาวอีกแล้ว ปึ๊บ อ่ะ นี่ จะออกไปกดแล้วนะคะ ปะ อย่าดูดเยอะนะพี่โค ฟ้า อิตาลี โอ้โห 4 ดาว เจนจะเปิดอีกครั้งสุดท้ายนะคะ เจนดูแล้ว ไม่ค่อยเข้าท่าค่ะ ถ้าฝืนเปิดต่อน่าจะหมดเยอะนะคะ กดเลย ครั้งสุดท้าย สักที ปึ๊บ อิตาลี โอ้ my god 3 ดาวอีกแล้ว ดูท่าแล้วไม่น่าจะนะ น่าจะหมดเยอะนะคะ พอค่ะพอ โอ้ย พอแล้วค่ะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยค่ะ บ๊ายบาย